สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน อี พี เจ็ดสิบห้า นะครับกระผม รายการแคปฉันเป็นรายการที่เอาแคปชั่นทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วตอนครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับแคปชั่นนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันอาทิตย์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวรับดูครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับมันแน่นอนบอกตรง ไปไปฟังกัน ที่เจอมากับตัวแฟนเก่านี่น่ากลัวกว่าคนคุยเก่าซะอีก มันเป็นงานไง เออบอกตรง เขาพูดถึงคอมเมนต์นะมันร้าย เอ๊ะ มันไม่มีใคร อืมแต่แค่มึงยังไม่ให้โอกาสมันเข้ามาไง จริงๆมันก็มีความเขาเรียกมีความดิบเถื่อนอะไรบางอย่างอยู่แล้วแค่บางอย่างบางตอนเขาไม่เลือกใช้เว้ยแค่นั้นเอง เออเข้าใจคำว่า action กับ reaction ปะล่ะ กูก็เป็นคนแบบนั้นน่ะ ง่ายๆสั้นๆพูดแค่นี้พอ เป็นคนติดโทรศัพท์นะแต่ไม่มีคนคุย เหงาจัดเลย เข้าใจได้ฮะ ที่บางทีแชทว่างไม่ใช่เพราะโทรศัพท์มันรวนหรือว่าอะไรไงครับเป็นเพราะว่าคุณไม่มีคนคุยอะต่อให้แบบคนไม่มีคนคุยอะโหลดแอปแชทหรือแอปนู่นนี่นั่นมามันก็ยังว่างมันก็ไม่มีคนคุยเว้ย แต่คนที่แม่งจะมีหลัวคนที่จะมีแฟนอะแม่งเดินไปไหนเดินแค่ออกจะไปซื้อกับข้าวแม่งก็มีมันเข้าใจปะ เออมันอยู่ที่ดูหนังเว้ยไม่ได้ดูหนังแบบในโรงหนังนะไม่ได้ดูหนังในอะไรสักอย่างนะดู บำรุงเยอะๆบอกตัวเองนี่แหละเออนี่เวลามีอะไรหรือแอบชอบใครก็ไม่อยากบอกคนอื่นเพราะโดนแซวนี่แหละบางคนก็แซวแม่งอยู่นั่นขนาดเลิกคุยแล้วมันก็ยังพาดพิงถึงแซวแบบไม่พักผ่อนเบื่อ no comment ว่ะ เหมือนมึงชอบแบบเหมือนมีความสุขความสุขเหมือนมึงมีจิตลึกๆอะว่าแบบเฮ้ยมึงจี้ปมคนอื่นแล้วรู้สึกฟิน กูก็เคยเป็นเอาตรง แต่แค่แซวให้รู้สึกว่ามันมีเรื่องคุยมันมีสีสันแต่ไม่คิดถึงมุมคนฟังไงอันนี้คือผมแค่เป็นแล้วก็รู้สึกมาแผ่ต่อว่าเออบางทีคนฟังเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้โอเคด้วยฉันก็ตามนั้นแหละฮะ ขอโทษด้วยนะปะล่ะเออเราขอโทษ ไม่ตั้งใจ หรือถ้าแซวกลับก็ได้นะ เพราะว่าก็ยอม เพราะว่าเราเลือกที่จะพูดไปแล้ว กระแสตอบกลับมันอาจจะแรงกว่าแค่นั้นเอง ดูแกมีความสุขมากๆเลย ดีแล้วล่ะ โชคดีจังเลยนะ แต่ก็ไม่แน่หรอกฮะ เอาจริงๆหลายๆคนส่วนใหญ่หรือว่าซาวเสียงหรือเอาที่เคยเห็น ส่วนใหญ่คนที่แบบเหมือนมีโซเชียลที่ดีหรืออาจจะเป็นเรียกว่ามีความรักที่ดีแล้วเหมือนกับเปิดเผยในโลกโซเชียล ย้ำว่าส่วนใหญ่นะครับกำลังมีปัญหากันด้วย ส่วนน้อยที่แบบเฮ้ยมันแบบเออโอเคนู่นนี่นั่นจริงๆก็โอเคก็ดีใจกับเขาด้วย แต่ก็ดีใจแทนเขาเหมือนกันนะที่เขาหลุดพ้นจากคน status อะไรอย่างเงี้ย เรื่องมึงเออเลิกกันหรือว่าไม่ได้คุยกันก็เรื่องของมึง แล้วแต่ <laughs> เออแค่นั้นเองไม่ได้อยากรับรู้เว้ยสักแค่นั้นแหละพวกทะลึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกที่บริสุทธิ์ <laughs> กูเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินะ ก็จริงนะฮะ เป็นพวกที่แบบเฮ้ยดูแบบดูช่ำชองดูเกรี้ยวกราดดูรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่ามี experience แต่จริงแล้วโอ้โห ขอนไม้ เป็นเหมือนหนึ่งสตาฟไว้ ไม่พูดเยอะดีกว่า เอาแค่ว่าบางอย่างบางตอนมันแค่เป็นปมเล็กๆ หรือเขาเรียกว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกเล็กที่รู้สึกอยากแสดงออกมาแต่เอาออกมาไม่ได้ นั่นแหละ แต่บอกตรงนะกูกลัว <laughs> กูแบบขอเรียบๆง่ายๆดีกว่า เออ อยู่กันแบบไม่มีสถานะ มันอึดอัดนะมึง แต่อยู่ด้วยกันแบบมีสถานะ แต่ไม่มีความรู้สึกหรือไม่มีความรักต่อกัน มันอึดอัดกว่าครับ ฉะนั้นอยู่ที่คนสองคนเหมือนเดิม คุยกันเยอะๆ เออ ไม่มีสถานะ ก็ไม่ต้องอยู่ไอ้ฟุย <laughs> แค่นั้นเองง่ายๆสั้นๆ มันไม่ยาก อะไรมันหนักมันอึดอัดก็แค่เดินออกมันมา อย่าคิดว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเป็นทั้งหมดของชีวิต และมึงเองก็ไม่ใช่ทั้งหมดของโลกนี้ ฉะนั้นมึงเป็นแค่ส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่ง ฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นพอเว้ย เออ อย่าคิดว่ามันยาก จริงๆมันง่ายมากเว้ย กูโคตรไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นเฮ่อะไรกัน แต่คุยกันทุกวัน ไม่ชัดเจนแม่งอะไรสักอย่าง เหมือนคนไม่มีความมั่นคงในชีวิต กูไม่โอเค ใครมันเจ็บจังวะ ใครก็ไม่โอเคนั่นแหละฮะ ส่วนใหญ่นะครับ ย้ำนะครับ กับบางคนที่เขาเหมือนกับตั้งใจรักหรือว่าตั้งใจในความสัมพันธ์ แล้วบางอย่างมันทำให้เขาพังทลายลง มันก็ไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ไง ฉะนั้นผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาคุยกันครับ ถ้าไม่ชัดเจนก็แค่เดินออกมามันจบ หรือถ้าสองคนแม่งคลิกกันหรือว่าแม่งไปด้วยกันได้หรือเฮ้ย mindset แม่งตรงกัน attitude แม่งตรงกัน แม่งก็แค่ไปต่อปะวะ หมายถึงตัวกูเนี่ย <laughs> ไอ้ฮะทำไงให้เข้าตัวเองเฉย แฟนเก่ากูนี่เปลี่ยนแฟนบ่อยชิปมึงรอกูมั่งก็ได้อ่ะกูยังอยู่ที่เดิมห้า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  ภายใต้เลขห้าน้ำตาซ่อนอยู่ ก็มึงยังรักและฝังใจไง ส่วนไอคนที่เปลี่ยนบ่อยมีอยู่สองอย่างก็คืออยาก ยูเทิร์น return อะไรบางอย่างหรืออยากจะหาอะไรที่คล้ายๆกับมึงแค่แค่นั้นเองเปล่าวะ อย่าเรียกว่าเปลี่ยนเขาเรียกว่าหาสิ่งที่คุ้นเคยเดิมๆเว้ย หาเหลี่ยมเดิมๆ ไม่พูดเยอะ <laughs> เลิกหวังว่ามันจะกลับมาได้แล้ว ยังหวังอีกเหรอ กลับมาทำไม ถ้ามันดีหรือมันใช่จริงมันคงไม่ต้องออกไปหรอกแล้วบอกตรงเลยว่าไอสิ่งที่เราอ่ะกำลังจะ move หรือว่ากำลังจะเฮ้ยไม่ต้องรอหรือเขาเรียกตัดใจได้แล้วอ่ะมันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนเสมอและดีกว่า เออเอาง่ายๆสั้นๆอย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่มันเป็นของเก่ามึงเข้าใจว่าของเก่าปะเออของเก่ามึงไม่ใช่นักนักอนุรักษ์นิยมเว้ย มึงไม่ใช่พิพิธภัณฑ์มึงต้องเก็บของเก่าเยอะของใหม่มีเยอะ พูดถึงความสัมพันธ์นะครับไม่ได้พูดถึงอย่างอื่น ฉะนั้นไปต่อเออบางอย่างบางตอนแค่แวะกินก็พอเอาเวลาหิว จบกรุณาตอบแชทเพื่อนให้เซียนเซียนหรือเซียนเซียนวะเหมือนตอบแชทหลัวด้วยนะคะแล้วก็อีโมจิหน้ายิ้ม ศัพท์ใหม่เหรอวะ ไวๆอย่างนี้เหรอ เอาตรงนะ จากใจผู้ชายด้วยกันเลยบอกตรงเลยว่าบางทีเพื่อนกูยังไม่ตอบเลย ไม่ต้องพูดถึงนะ อันนั้นอะแทบจะไม่ตอบ มันก็จะเขาว่าเน้นโทรปะวะ เออไม่รอเน้นแบบรีบร้อนเอาเลย <laughs> ฉันมีอะไรบางอย่างหรือว่ามีอะไรด่วนมึงโทรมึงแค่นั้นเอง บอกเพื่อนไม่ได้บอกใครอ่ะเออ แชทกับกูขอกับใคร นั่นดิฮะ บางทีแชทกับกูอ่ะอยู่กับใครเปล่า เออกูจะไปรู้ได้ไง ไม่ได้นอนกับแม่ <laughs> คำนี้จำไว้นะฮะ เออบอกตัวเลยว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน ใครเจอคอมเมนต์หน่อยก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> มึงชอบใครก็เรื่องของมึงกูชอบมึงมันก็เรื่องของกู มันก็เด็ดเดี่ยวนะฮะ แต่บอกตัวเลยว่าไม่น่าจะได้ใจเขานะ น่าเป็นเอาแต่ใจมากไปหน่อยแต่บอกตรงเลยว่าสุดยอดฮะ <laughs> บอกตรงเออก็นักลงนักเลงก็ใช่แต่ ก็ไม่ได้อะ เราบังคับใจใครให้ชอบอะไรไม่ได้แต่ก็รู้ว่าชอบมึง เออโยงห่างอย่างอื่นด้วย <laughs> อย่างแตกตื่น คุยได้ปะในฐานะอะไรก็ได้ ก็คุยได้ดิ แต่บอกเลยว่าการคุยหรือว่าการเริ่มด้วยอะไรแบบนี้ครับบอกตรงเลยว่ามีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอน เพราะเริ่มประโยคโดยแบบเราไม่มีทางเลือก เรามีทางเลือกครับฉะนั้นอย่าไปใส่ใจอย่าไปสอจอ เริ่มแบบนี้รับรองจบด้วยไม่สวย จากประสบการณ์ไม่ใช่โค้ชครับเห็นเพื่อนบ่อยเออยอมเขารักเขาหลงเขา นั่นแหละฮะ <laughs> ไปเรื่องอะไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม ขอบคุณมากฮะ ไปสุสุขสันต์วันหยุดแล้วก็โอ้ลิ้นพันหมดแล้ววันนี้ <laughs> ไป